สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมุกนะคะ Pattarporn Thamsuwan นะคะ ก็ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงการสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่ง ในหัวข้อของ EP นี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ก็ช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีมากมายหลากหลายช่องทางนะคะ แบ่งเป็นได้ หลากหลายประเภทนะคะ แบ่งเป็นได้ทั้ง Social Media นะคะ e-marketplace Quick Commerce หลายคนจะมีความคุ้นเคยนะคะ เกี่ยวกับ Social Media นั้นก็คือที่เราใช้กันอยู่ประจำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ย TikTok เอ่ย Instagram Twitter หรือที่เปลี่ยนใหม่ปัจจุบันก็คือ X นะคะLine OA เอง YouTube เอ่ยหรือว่า Line Shopping เองนะคะ พวกนี้จัดว่าเป็น Social Media นะคะ ก็เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่คนไทยเรานั้นมีการนำมาปรับประยุกต์ใช้ในการขาย ช่องทางออนไลน์นะคะ ช่องทางการขายกลุ่มถัดมาก็คือ e-marketplace นะคะ ซึ่งความจริงใน e-marketplace เนี่ยความจริงมีมากมายหลากหลายนะคะ นอกจาก Lazada Shopee นะคะ JD Central นะคะ ซึ่ง JD Central ตอนนี้ได้บายบายโบกมือลาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ยังมีอีก ที่เป็น part inter นะ ก็จะเป็นAmazon นะคะ eBay ความจริงก็คือมีอีกหลากหลายช่องทางนะคะ กลุ่มถัดมาก็คือ Quick Commerce Quick Commerce เนี่ยหลายคนน่าจะมีความคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ Grab Food Line Man Food Panda Robinhood True Food นะคะ Shopee Food พวกเนี้ยถ้าเราเป็นร้านค้าที่ขายอาหารหรือขายสินค้าประเภทgrocery นะคะ ก็อาจจะนำเข้า Quick Commerce ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอาจจะตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากสั่งเลยกินเลยหรือสั่งเลยแล้วอาจจะรอได้ภายในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ นะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกท่านได้นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ช่องทางการขายสินค้าออนไลน์นะคะประเภท Social Media กันก่อนเลยว่าในแต่ละประเภทนั้นจะมีลักษณะ มีการขายอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นช่องทางการขายกลุ่มแรกคือกลุ่มของ Facebook หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ Facebook เองเนี่ยเขามีแต่ ที่เป็นแฟนเพจไหมหรือเราโพสต์ขึ้นไปขายไหมนะคะ หลายท่านอาจจะ รู้แต่อาจจะไม่เคลียร์หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ มุกขอเป็นตัวแทนนะคะในการบอกว่าช่องทางการขายของ Facebook เนี่ยเรามีนะคะ4กลุ่มหลักๆนะคะคือกลุ่มของ Facebook ส่วนตัวอันนี้ทุกท่าน ในที่นี้น่าจะมี Facebook ส่วนตัวกัน อยู่แล้วคนนี้ชื่อคุณวิภาดาเป็นเพื่อนมุกนะคะก็ทำอาชีพนะคะเป็นขาย ขนม อาหารจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะขายขนมอาหารของฝากจากเพชรบุรีนะคะโดยการโพสต์ขายบน Facebook ส่วนตัวนะคะแล้วก็โพสต์เป็นลักษณะของคือการโพสต์ขายส่งไปยังเพื่อนที่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารหรือว่า จะ สั่งจำนวนมากๆนะคะก็โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะช่องทางการขาย Facebook กลุ่มที่2คือกลุ่มต่างๆนะคะที่จะมีคนสร้างขึ้นมาหรือจะเป็นเราสร้างเองก็ได้นะคะแต่ว่า จุดแข็งของการสร้างกลุ่มเนี่ยค่ะก็คือจะต้อง เป็นการไปดึง ให้สมาชิกเนี่ยเข้ากลุ่มให้มากที่สุดนะคะซึ่งในกลุ่มเนี่ยเราเองก็สามารถที่จะโพสต์ขายได้ฟรีนะคะมีการแบบสกรีนคนเข้าที่มีความสนใจทางด้านนี้ได้จริงๆซึ่งในกลุ่มนี้ก็ดีนะคะไม่เสียค่าแอดไม่เสียค่าโฆษณา หรือถ้ามีบางคนอาจจะมีเป็นเจ้าของกลุ่มเองอาจจะมีการคิดค่าโพสต์ลงว่าถ้าอยากเอาของมาขาย โดย โปรโมทผ่านกลุ่มนี้ที่มีผู้ติดตามนะคะอย่างเช่นกลุ่มของการซื้อขายของกินทั่วประเทศนะคะมีสมาชิกอยู่ที่ 100,000 คนอาจจะคิดค่าลง ครั้งละ500 1,000 11,000 ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรทราคาที่เจ้าของกลุ่มนี้เป็นผู้กำหนดนะคะ ช่องทางการขาย Facebook ในประเภทที่3คือ Marketplace นะคะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ Marketplace นี่คืออยู่ตรงไหนนี่นะคะถ้าดูใน รูปที่ปรากฏนะคะจะเห็นว่า Marketplace เนี่ยจะเป็นรูปบ้านสีฟ้าๆนะคะเมื่อเรากดปุ๊บนะคะเราก็จะด้านบนเราจะใช้วิธีการ search ว่าเราสนใจอะไรเช่น เราสนใจชิฟฟ่อนเราก็ search ชิฟฟ่อนไปนะคะเราก็จะเจอสินค้าประเภทต่างๆเหล่านี้ เราสามารถที่จะคลิกไปที่นี่นะคะแล้วก็ทำการทักแชทคุยกับแม่ค้าได้เลย inbox กับแม่ค้าได้เลยนะคะซึ่งวิธีการจ่ายเงินนี่ก็จะเป็นไปตามแต่ละ ร้านค้า นะคะช่องทางการขาย Facebook ต่อมาคือแฟนเพจนะแฟนเพจในที่นี้ก็คือการที่ เรามี personal อยู่แล้วแล้วเราไปกดเปิด new page ขึ้นมานะคะ create ขึ้นมาเราสามารถที่จะใช้เพจนี้แหละเป็นตัวกลางในการสื่อสารร่วมกันกับลูกค้าได้นะก็ สื่อสารได้ทั้งแบบออร์แกนิกนะคะผ่านแบนเนอร์ภาพนิ่งเอ่ยผ่านวิดีโอเอ่ยผ่านการไลฟ์เอ่ยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องของการสื่อสารผ่านวิดีโอ reel นะคะแบบชนิดสั้นๆ หรือ story เองก็ตามนะคะซึ่งในการที่เราจะสร้างช่องทางการขายนะคะอย่างที่มุกเคยได้กล่าวไปนะคะเราต้องมีวัตถุประสงค์ก่อน เราจะต้องรู้ว่า ฉันอยากจะขายของประเภทนี้ให้กับกลุ่ม target นี้ เช่นเป็นกลุ่มอาหารอาจจะ ถ้าเป็นกลุ่มอาหารนะคะเราก็อาจจะต้องมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ทั้ง ใน part ที่เป็น personal ไหมกลุ่มไหม marketplace ไหมแฟนเพจไหมซึ่งเราจะต้องมี goal มีเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจว่าเราจะขายอันนี้นะเราจะเปิดเพจอันนี้ขายชัวร์ๆขายชิฟฟ่อนอย่างเดียวนะหรือขายอาหารประเภทนี้ค่ะโดยเราไม่ใช่แบบวันนี้เราขายชิฟฟ่อนพรุ่งนี้เราเอาของเก้าอี้โต๊ะต่างเตียงมาขายแบบเนี้ยมัน mix กันมันไม่ค่อยจะดีค่ะเราต้องมี goal ในการที่จะดำเนินการว่า ช่องทางการขายเนี้ย เราจะขายอะไรนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย reality สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย วงการนี้เขาเป็นยังไงเขานิยมขายเบเกอรี่ที่เป็นชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนหน้าตาแพ็กเกจเขาเป็นยังไงนะคะเพื่อที่เราจะได้มาเลือก option ว่าสินค้าเราอ่ะที่นำมาจำหน่ายค่ะ จะ ต้องมีลักษณะแพ็กเกจยังไงตามเทรนด์ไหมหรือเราจะทำยังไงให้ เกิดความแตกต่างแล้วเราก็วิวนะคะเลือกวิวและ way ว่าเราจะเดินทางด้วยวิธีการไหนนะคะซึ่งช่องทางการขายของ Facebook ก็มีทั้ง ส่วนตัวมีกลุ่มมี Marketplace มีแฟนเพจเราจะเปิดครบทุกช่องทางก็ได้ค่ะแต่ว่าสิ่งอื่นคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากจะเปิดช่องทางการจำหน่ายช่องทางไหนนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะตัวอย่างช่องทางการขายแฟนเพจนะคะอันนี้ขออนุญาต ยกตัวอย่างมาจากชิฟฟ่อนเค้กของวันวนัทของฝากอำเภอกำแพงแสนนะคะจังหวัดนครปฐมยี่ห้อนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าทางวิทยากรนะคะภัทรพรก็ชิมแล้วโหอร่อยติดอกติดใจนะคะก็กลุ่มที่กด follow page เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 72,584 นะคะอันนี้เป็นตัวเลขณวันที่เรา แคปข้อมูลมานะคะในอนาคตก็อาจจะ มีการเพิ่มมากขึ้นอาจจะทะลุหลักแสนกันไปแล้วหรือเปล่านะโอเคก็เป้าหมายของการที่เราสร้างแฟนเพจขึ้นมานะคะเราก็ต้องมีการสร้างแบรนด์ของตัวอย่างของเบเกอรี่นี้ก็คือวันวนัทนะคะเบเกอรี่ การสร้างแบรนด์นะคะเพื่อ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจดจำแบรนด์ได้นะคะว่าเฮ้ยอยากกินชิฟฟ่อนเนี่ยที่อยู่ตรง นครปฐมเนี่ยต้องกินชิฟฟ่อนเบเกอรี่ของวันวนัทนะเมื่อเกิดการสร้างแบรนด์ลูกค้าจดจำแบรนด์ได้ลูกค้าจะเกิดความรักแบรนด์ตามมานะคะ เมื่อลูกค้าจำแบรนด์ได้ผ่านนครปฐมอาจจะมีการพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวในครอบครัวว่าอย่าลืมซื้อนะ ชิฟฟ่อนของวันวนัทนะ ช่องทางการขายต่อมานะคะก็คือของแฟนเพจวันวนัทเนี่ยเมื่อเรากดเข้าไปในแฟนเพจแล้วเนี่ยเขาจะมีการใช้นะอันนี้จะเป็นตัวอย่างแบนเนอร์นะที่วันวนัทใช้สังเกตเห็นได้เลยว่าทางบริเวณฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีการ แปะโลโก้เอาไว้นะคะเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาและเห็นแล้วว่าเป็นสินค้าจากวันวนัทนะคะแล้วก็ บอกว่า เข้าพรรษานี้มีขนมไปถวายพระหรือยังนะคะก็เป็นการ feed content marketing นะเพื่อให้ลูกค้าเห็นและลูกค้ารู้สึกว่าเอ๊ะ ใช่เราจะไปทำบุญในวันพรุ่งนี้เข้าพรรษาเราจะต้องมีขนมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนการติ้งแล้วก็ทำให้เขาเห็นสินค้าแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยสั่งซื้อนี้ไปถวายพระดีกว่านะคะหรือจะเป็นแบนเนอร์ภาพนิ่งนะคะอันนี้ก็จากวันนั้นนะคะเขาก็บอกว่า เดือน7โค้ดเด็ดสุดๆนะคะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างแบนเนอร์น่าจะเรียกว่าเป็นแบนเนอร์โปรโมชั่นนะซึ่งเขาก็จะบอกว่าวันนั้นเนี่ยจัดแคมเปญอยู่ใน Shopee นะคะเดือน7โค้ดเด็ดสุดๆเนี่ยถ้าสมมติซื้อของครบ300บาทแล้วก็มีการกรอกโค้ดนะคะตัวเลขที่เขาแจ้งไว้ในส่วนเนี้ยก็จะได้รับส่วนลดไปเลย60บาทนะคะซึ่งในการที่เราจะโพสต์ content marketing เนี่ยเราจะมีทั้ง แบนเนอร์ภาพนิ่งนะคะมีเทคมีแคปชั่น ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเขามีการแปะครบทุกช่องทางการจัดจำหน่ายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ออฟไลน์เองนะก็บอกเลยว่าร้านเนี่ยอยู่หน้ากำแพงแสงนะลิงก์แผนที่ Google Map นะลูกค้าสามารถกดมาได้ที่นี่นะแล้วก็ยังมีช่องการบริการอื่นๆนะคะไม่ว่าจะโทรศัพท์ Line Lazada Shopee JD Central Line Man เรียกได้ว่าการขายของ วันวนัทของฝากอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นร้านน่าจะเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซนะคะ SME ที่ มีความพร้อมมากๆในการสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์นะคะและออฟไลน์ ต่อมาวันวนัทนะคะไม่ได้มีเพียงแค่ข้อมูล content marketing ที่กล่าวไปข้างต้นนะคะวันวนัทเองเนี่ยก็ยังมีในส่วนที่เป็นวิดีโอไลฟ์นะคะเขาก็จะมีการออกมาไลฟ์เพราะว่าตอนนี้กระแสปฏิเสธไม่ได้เลยกระแสการไลฟ์เอ่ย reel เอ่ยนี่ ออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำเขาก็มีการปรับตัวนะคะตามพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้นะคะลูกค้าที่เข้ามาในแฟนเพจแล้วอาจจะไม่ได้เข้ามาติดตามไลฟ์ไม่ได้เข้ามาติดตามเลยเขายังสามารถกดสั่งซื้อสินค้าผ่านหน้าร้านแฟนเพจได้ด้วยนะคะก็ เข้ามาปุ๊บกดสั่งซื้อได้เลยนะคะซึ่งในระบบเนี้ยก็จะเป็นระบบ auto ในการที่จะแบบรับออเดอร์นะคะให้ลูกค้าจ่ายเงินลูกค้าจ่ายเงินแจ้งลูกชื่อที่อยู่เสร็จปุ๊บ ตอบปิด job ระบบดูดเข้าระบบหลังบ้านเลยทีนี้แอดมินก็ทำหน้าที่เตรียมตรวจสอบยอดเงินพลิกแพ็คแล้วก็จะส่งได้เลยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ตอนที่เขาจะไลฟ์นะคะเขาก็มีการทำแบนเนอร์ภาพนิ่งนะคะจะบอกว่าเตรียมพบกับสินค้าราคาดีนะคะได้ไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ช่วงเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 4ตามนี้นะคะ ซึ่งข้อดีนะคะสำหรับการสร้างแฟนเพจนะคะในการเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายต้องบอกเลยว่าข้อดีนะคะมีมากเลยเช่นหนึ่งนะคะเป็นช่องทางการโปรโมทธุรกิจนะคะสามารถซื้อโฆษณาได้การซื้อโฆษณาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจความคุ้มค่าของแต่ละแบรนด์แต่ละผู้ประกอบการนะคะอย่างเช่น เรามีความสามารถในการซื้อ ad ซื้อแล้วลูกค้า สามารถเข้าถึงได้ง่ายเห็นสินค้าได้ง่ายทำให้ตัดสินใจได้ง่าย ก็จะทำให้จ่ายเงินค่า ad เยอะแต่เมื่อขายได้กำไรได้มากขึ้น ก็ยินดีที่จะจ่ายค่าโฆษณานะคะสองคือแฟนเพจเนี่ยมีระบบหลังบ้านนะคะสามารถดูข้อมูลของลูกเพจได้เลยว่าเนี่ยอายุเท่าไหร่เพศอะไรลูกค้าที่เข้ามาดูจริงๆเนี่ยอยู่ภูมิภาคไหนจังหวัดไหนหัวเมืองใหญ่อยู่ที่ไหนนะคะสามารถสร้าง community นะคะในการที่จะแลกเปลี่ยนกลุ่มคนที่ชื่นชอบเบเกอรี่อาจจะลูกค้าทานแล้วกลับมารีวิวว่าอันนี้ดีมากอันนี้ชอบมากอันนี้กินแล้ว texture เป็นยังไงแนะนำยังไงอันไหน เหมาะกับผู้ใหญ่อันไหนเหมาะกับเด็กนะต่อมาคือแฟนเพจสามารถสร้างกิจกรรมแล้วส่งอินไว้นะคะเชิญลูกค้าให้รับทราบข่าวสารได้เช่นสมมุติว่ากรณีที่เพจนี้นะคะของวันวันนั้นเนี่ยจะไปออกอีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งอยู่ที่บริเวณ เช่นสยามแล้วก็ส่งอินไว้ไปนะคะให้กับลูกค้าที่ติดตามอยู่ในแฟนเพจนะคะลูกเพจทราบว่าเนี่ยเดี๋ยวจะวันวันนั้นจะมาออกบูธที่นี่ วันนี้เวลานี้สะดวกเข้าร่วมอีเวนต์ไหม จากลูกค้าไม่รู้กลายเป็นลูกค้าได้รู้นะคะโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน ค่าโปรโมทโฆษณาเลยนะคะก็เป็นการใช้แรงในการที่จะกดอินไว้ลูกค้าเข้ามาให้รับทราบข่าวสารนะคะก็ ต่อมาข้อที่ต่อมานะคะก็คือแฟนเพจเนี่ยช่วยเพิ่มโอกาสนะให้เว็บไซต์เนี่ยติดอันดับของ Google ได้นะคะว่าจากการ search ค้นหาจาก Search Engine นะคะเช่นสมมติคำว่าเราพิมพ์แคปชั่นคำว่าวันวนัทวันวนัทชิฟฟ่อนวันวนัทอร่อยอะไรเงี้ยเวลาที่มีลูกค้าค้นหานะคะใน Google เองนะก็จะทำให้มีข้อมูลส่วนนี้ไป support ข้อมูลจากแฟนเพจไป support โดยระบบของ Google เนี่ยจะจับจากเพจนะก็จะทำให้เพิ่มโอกาส เว็บไซต์แฟนเพจเนี่ยติดอันดับของ Google ได้นะซึ่งยิ่งลูกค้าหาได้มากก็จะยิ่งทำให้ สามารถสร้างโอกาสในการขายได้นะข้อต่อมาคือข้อจำกัดของแฟนเพจนะคะก็คือต้องบอกเลยว่าการทำแฟนเพจนะคะถ้าจะต้องการให้เข้าถึงลูกค้าได้เป็นวงกว้างให้เข้าถึงลูกค้าได้จำนวนมากนั้นจะต้องมีการซื้อโฆษณาซึ่งการซื้อโฆษณาเนี่ยในสมัยนี้ทุกคนต่างก็รู้วิธีการซื้อนะคะมีผู้ขายสินค้าออนไลน์จำนวนมากเนี่ยกระโดดเข้ามาร่วมขายจะทำให้ ad โฆษณาเนี่ยมีราคาที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งหากต้องการโปรโมทเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการบิดเงินหรือใช้จำนวนเงินที่เพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะต้องมีการประเมินนะคะแล้วก็ คอยดูอยู่ตลอดเวลาว่า เงินที่ลงทุนไปในสำหรับการซื้อ ad นะสามารถ ขายสินค้า หักลบต้นทุนเอง ยังสามารถทำกำไรได้อยู่มากน้อยระดับไหนนะถ้าหากสมมติได้มากก็โชคดีไปแต่หากได้น้อยอาจจะต้องมีการปรับแผนกลยุทธ์นะคะ ข้อจำกัดต่อมาคือแฟนเพจใน Facebook ตอนนี้มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะมากนะคะ จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีการโฟกัสในการทำ content marketing มากขึ้นจะต้องมีการทำ ad ทำสื่อทำ banner ทำ PR ที่มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งทางนี้ทางนั้นถ้าทำได้เองก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ถ้าจะต้องไปจ้าง มืออาชีพในการทำก็จะทำให้มีต้นทุนเพิ่มมากขึ้น ข้อจำกัดต่อมาคือแฟนเพจเนี่ยมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าช่องทางการขายออนไลน์อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ Grab เองนะคะเพราะว่าช่องทางMarketplace ต่างๆเหล่านี้จะต้องมีการยื่นเอกสารในการยืนยันตัวตนก็จะทำให้ มีการสกรีนมาในระดับหนึ่งส่วนแฟนเพจเนี่ยใครแค่มีแฟนเพจแค่มี Facebook ที่เป็น Personal นะก็สามารถเปิดแฟนเพจได้ก็อาจจะทำให้ ความน่าเชื่อถือถ้ากรณีที่แฟนเพจนี้ยังมีคนกดไลค์จำนวนไม่มากหรืออาจจะยังมีลูกค้ากลับมารีวิวได้ไม่มากเนี่ยอาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือเนี่ยน้อยกว่า Shopee หรือ Lazada นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เช่นเดียวกันทั้ง Shopee Lazada เองก็ต้อง มีการสร้างความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นคะแนนเรตติ้งเอ่ยรีวิวลูกค้าเอ่ยคะแนนดาวเอ่ยนะยอดขายเองก็ตามนะคะก็ เดี๋ยวนี้สมัยนี้สามารถตรวจสอบได้นะคะข้อจำกัดต่อมาคือ Facebook เนี่ยผู้ขายใช้เวลานานกว่าที่ผู้บริโภคเนี่ยจะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือว่าบริการได้นะเนื่องจากว่าไม่มีระบบออโต้นะคะในการที่จะรับการชำระเงินนะคะทำให้ลูกค้าได้สินค้าได้เลยนะคะจะต้องมีการ chit chat กันนิดนึงสรุปยอดบาถามว่าอยากได้อะไรแล้วก็ถึงจะค่อยสรุปยอดและจ่ายเงินนะคะก็ความสะดวกก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อ่ะ เรามาต่อกันที่ช่องทางการขายถัดมานะคะ ก็เป็นช่องทางการขาย TikTok นะคะ ช่องทางการขายเองของ TikTok เองนะคะ ก็ ตอนนี้ต้องบอกเลย TikTok มีแนวโน้มเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะเติบโตขึ้นอีกเรื่อยๆ ยังไม่หยุดยังไม่ชะลอง่ายๆในตอนนี้ได้อ่ะตัวอย่างที่ทาง มุกได้ยกตัวอย่างมานะคะก็คือจากเลไทยแลนด์นะคะ ก็ ในการสร้างช่องทางการจำหน่ายของเลเนี่ยช่องทางแรกเลยเขาเปิดเลยเป็นเลที่เป็นคล้ายๆกับ Personal นะแต่ว่ามีการ register นะคะมีการ verify ว่าเป็นเลไทยแลนด์จริงๆนะก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ เขาก็จะทำคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยประมาณ 60 วินาทีนะในการที่จะโปรโมทในการนำเสนอเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะสื่อสารกับลูกค้า ลูกค้าดูแล้วอาจจะมาคอมเมนต์อาจจะ มาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันได้นะคะ ใน TikTok เองก็มีการเปิดโอกาสนะคะให้ซื้อโฆษณา ad ได้เหมือน Facebook เช่นเดียวกันนะคะ ช่องทางการขายของ TikTok ต่อมานะคะ ก็คือ TikTok Shop เองนะคะ ในส่วนตรงนี้ TikTok Shop เองก็จะเปิดให้ ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถแขวนตะกร้าสินค้าของตนเองได้ คือเหมือนเราทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับสินค้านั้นๆ เมื่อลูกค้าดูแล้ว อยากสั่งซื้อนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่ ตะกร้าตรงนี้นะคะเราจะเห็นได้จะเป็นลักษณะแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเรากดเลือก ช็อปแรกนะที่เป็นช็อปของเลเข้ามาที่ตะกร้าแรกเลือกเลยค่ะตะวัน 20 บาทนะคะแพ็คสุดคุ้ม 16 ซองนะพอเราคลิกมาปุ๊บนะคะจะเป็นรูปถัดไปคือจะขึ้นหน้านี้เลยนะคะจะ add to cart หรือว่า เราจะซื้อด้วยคูปอง ถ้าใครอยากซื้อด้วยคูปองเนี่ยตรงนี้ก็สามารถกดรับคูปองได้เลยนะเขาก็จะบอกว่า คูปองนี้ลด 75 บาทนะคะตั้งแต่คำสั่งซื้อที่เกินกว่าเท่าไหร่นะคะหรือว่าได้รับส่วนลด 150 บาทนะคะก็ จากปกติเนี่ยอยู่ที่ 320 ตอนนี้ขายอยู่ที่ 220 เองเท่านั้นนะคะก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นตอนช่วงแรกของ TikTok นะคะ ช่องทางการขายต่อมาของ TikTok นะคะ TikTok ก็จะมีระบบของการไลฟ์เช่นเดียวกันกับFacebook นะคะหรือว่า Shopee เองที่ตอนนี้มีการไลฟ์นะก็ใครดูก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยผ่านตะกร้าเช่นเดียวกันนะคะ เทคนิคการขายสินค้าบน TikTok นะคะ อย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเลยนะคือต้องวิดีโอกระชับ สั้นสนุกสนาน น่าสนใจ น่าดึงดูดนะคะ โดยที่มีความยาวได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 60 วินาทีนะคะ แต่ว่าขอแนะนำเลยว่าให้ 3-5 วินาทีแรกเนี่ยเป็น 3-5 วินาทีที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่จะต้องดึงดูดให้ลูกค้า โดนใจ touch ใจลูกค้าอยากดูจนจบนะคะ ข้อต่อมาคือการเลือกใช้เพลงที่ กำลังเป็นที่นิยมนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสให้คลิปวิดีโอเนี่ยติดฟีดนะคะคลิปวิดีโอเนี่ยอยู่ในกระแสคลิปวิดีโอเนี่ยมีคนกดเลือกเพลงแล้ว run มาเจอคลิปของเรานะคะต่อมาคือเทคนิคการขายคือการติดต่อการใช้อินฟลูเอนเซอร์นะคะมาร่วมในการทำแคมเปญร่วมกับแบรนด์นะอย่างเช่นสมมติว่าเรากำลังจะออกสินค้าใหม่นะคะเราให้ อินฟลูเอนเซอร์นะคะที่มีชื่อเสียงทางด้าน beauty blogger เนี่ยมาทดลองใช้อ้าวลูกค้าดูเองก็อุ๊ยอินเชื่อใจกดสั่งซื้อมา หรือเราจะนำภาพนำคลิปวิดีโอของเขาก็ไปใช้ในการโปรโมทในการที่จะยิง ad โฆษณาต่อได้นะคะ เทคนิคต่อมาคือการใช้แฮชแท็กนะคะก็แฮชแท็กเนี่ยจะอยู่ในแคปชั่นแล้วก็ข้างล่างจะเป็นแฮชแท็กปุ๊บปุ๊บเราสามารถกดแฮชแท็กอันนี้แล้วก็ลิงก์มายังสินค้าของเราได้นะคะยิ่งแฮชแท็กที่กำลังอินเทรนด์เองเนี่ยก็จะช่วยนำพาให้ คนเข้าถึงสินค้าของเราหรือว่าคลิปวิดีโอของเราได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ช่องทางการจำหน่ายออนไลน์ต่อมานะคะก็คือ Line เนี่ยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเรามี Line บุคคลแล้วเรายังต้องมี Line OA ไหมเราต้องมี Line Shopping ไหมนะคะ บอกก่อนเลยนะคะ Line เนี่ยมีทั้ง Line ส่วนตัวและ Line OA Line ส่วนตัวของเราเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ในการขายสินค้ากับลูกค้าด้วยการแชท1ต่อ1แต่เราไม่สามารถที่จะ broadcast ไปได้ว่า เอ้ยลูกค้าเก่าที่เคยขายที่เคยซื้อของกับเรา กว่าที่เราจะบอกโปรโมชั่นได้ครบทุกคนที่เราเคยคุยมา มันก็จะเกิดความยุ่งยากนะ ในขณะที่ Line OA เองเนี่ย ยกตัวอย่างของชิฟฟ่อนนะคะเค้กวันวนัทเนี่ยเขาก็มี Line OA นะคะ เวลาที่เขาซื้อขายกับลูกค้าลูกค้ากดสแกน QR code ใช่ไหมคะ เข้ามาปุ๊บเป็นเพื่อนคุยแชทตอบได้เหมือนปกติเลย ส่งวิดีโอโทรไลน์ได้ ถ้าเราตั้งค่าเปิดไป เวลาที่วันวนัทเองเนี่ยจะมีโปรโมชั่น เช่นซื้อ วันนี้ แถมฟรีอีกหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถบอก broadcast ไปให้ลูกค้ารับทราบได้เลยนะ โดยที่ ใช้ง่ายๆเพียงปลายนิ้วคลิกๆปุ๊บถึงเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ไลน์ส่วนตัว1ต่อ1เนี่ย เราจะต้องแบบ บอกทีละหนึ่งคนทีละหนึ่งคนทีละหนึ่งคน แต่ในขณะที่ Line OA ถ้าเรามีลูกค้าอยู่ 5,000 คน เราสามารถ broadcast ได้เลย 5,000 คน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ Line OA มีแพ็กเกจให้เราเลือกสรรได้เหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แพ็กเกจ basic นะคะที่ได้ใช้ฟรี หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจที่เป็นขั้นบันไดขึ้นมานะคะ เราเป็นผู้ประกอบการเราก็ต้องเลือกนะคะว่า เรามีความเหมาะสมอยู่ที่ แพ็กเกจไหนนะคะ เพราะว่าในแต่ละแพ็กเกจก็มี option ที่แตกต่างกัน มีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันนะคะ โดยใน Line OA เองเนี่ยเราสามารถ เผยแพร่ข้อมูลได้ทั้งบนหน้าฟีดเหมือน Facebook เลยนะคะ เราสามารถมีข้อมูลนะคะ Message ตั้งรับนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเรียกว่า rich menu นะคะ เพื่อให้อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถกดเลือกดูได้นะคะ แล้วก็ใน Line OA เองเนี่ยเขาก็จะมี Line Shopping นะคะ ให้เราแขวนตะกร้าไว้ลูกค้าสามารถสนใจนะคะ สามารถกดดูได้เลยแล้วสนใจสินค้าที่ไหนสามารถกดสั่งซื้อได้นะคะ โดยมีการใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีการผ่านระบบการจ่ายเงินอัตโนมัติ แล้วก็มีการแชทคุยกับแอดมินได้ นอกจากนี้นะคะ ใน Line เนี่ย นอกจาก Line ส่วนตัว Line OA แล้วเรายังมี Line Open Chat ที่คล้ายกับ Line OA นะคะ เปิดโอกาสให้ มีสมาชิกได้ถึง 5,000 คนนะคะ เข้ามาแอดมาเลย แล้วเวลาผู้ประกอบการขายหรือต้องการที่จะ นำเสนอข้อมูลอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะ broadcast ไปได้เลยทีเดียว นะคะ อ่ะ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมผู้ประกอบการเนี่ยถึงจำเป็นที่จะต้องใช้ Line OA นะคะ ทั้งที่มี Line ส่วนตัวแล้ว หรือว่าจะมี Line Open Chat แล้วนะ ต้องบอกเลยว่า Line OA เนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำการตลาดที่หลายแบรนด์เนี่ยใช้สร้างฐานลูกค้านะคะ เพื่อสร้างยอดขาย แล้วก็สามารถช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของตนเองได้นะคะ Line OA เนี่ยสามารถเก็บข้อมูลของลูกค้าได้เหมือนเช่นเดียวกันกับ Facebook เลยนะ ว่าเพศอะไร ลูกค้ากลุ่มที่เข้ามาให้ความสนใจเพศอะไร มีช่วงอายุเท่าไหน อยู่ location ไหนนะคะ ได้ตรง ซึ่งจะช่วยให้แบรนด์เนี่ยสามารถนำข้อมูลไปทำการตลาดต่อได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อต่อมาคือ Line OA เนี่ยใช้ Line OA ในการทำโฆษณาได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Line Ad Platform นะ ก็ยิง ad ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Today นะคะ หรือจะเป็นโฆษณาต่างๆ ข้อต่อมาคือ Line OA เนี่ยสามารถเชื่อมกับ Line My Shop ได้ ซึ่งก็เป็นระบบการขายสินค้าออนไลน์นะคะที่จะช่วยให้คุณมีหน้าร้านค้าออนไลน์ ซึ่งก็เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ทางผู้ประกอบการเราไม่ควรทิ้งนะ ข้อต่อมาคือ Line OA เนี่ยมีแอดมินที่ช่วยดูแลช่วยในการตอบแชทเนี่ยได้สูงสุดถึง 100 คน โดยที่ลูกค้าไม่รู้เลยว่าแอดมิน A แอดมิน B แอดมิน C รู้เพียงแค่ว่าเป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์นี้ที่ลูกค้าให้ความสนใจและความแบบ สงสัยนะคะในการที่จะพูดคุยร่วมในการ ส่งเสริมการขายนะคะ ซึ่งใน Line OA เองนะคะก็จะมีแพ็กเกจต่างๆนะคะให้เราเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจฟรีนะคะซึ่งสามารถ broadcast จำนวนข้อความได้ 1,000 ข้อความนะคะหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจ basic เองที่สามารถ broadcast ข้อความได้ถึงจำนวน 15,000 ข้อความนะคะแล้วก็แพ็กเกจ Pro เองเนี่ยจะสามารถ broadcast ข้อความได้ถึง 35,000 ข้อความนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีอัตราค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันนะคะ ช่องทางการจำหน่ายออนไลน์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าผ่าน YouTube หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ YouTube เนี่ยเราจะขายยังไงนะคะ บอกเลยว่า YouTube เราเป็นช่องทางที่นำเสนอเกี่ยวกับ วิดีโอ เราก็ต้องขายผ่านวิดีโอนะคะ เราผลิตวิดีโอขึ้นมานะคะ ร้านค้าให้คำแนะนำให้การวิดีโอนะคะในการส่งเสริมการขายมาปุ๊บทำให้ลูกค้าที่ได้ดูเนี่ยเฮ้ยเกิดความสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่นะคะ เราก็จะมีแคปชั่นนะคะอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะคะบอกว่า เครื่องซีลสุญญากาศนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมได้คลิกลิงก์นี้นะคะ หรือถ้าจะสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์นี้ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ โทรได้ที่หมายเลขนี้นะคะ เราก็แล้วแต่ผู้ประกอบการเลยนะคะ ว่าจะขายตรงๆนะคะ จะเป็นการบอกเลยนี่ฉันขายเครื่องนี้เครื่องซีลสุญญากาศเนี่ยอยู่ที่ 3,500 บาท หรือเราจะบอกว่า บ้านฉันใช้อันนี้เป็นลักษณะของการ tie-in นะเราใช้ สินค้าชิ้นนี้แล้วดีถ้าอยากใช้นะคะลองไป search ข้อนี้ดูหรือว่าลองคลิกลิงก์นี้ดู มันก็เป็นลักษณะวิธีการขายของแต่ละคน หรือช่องทาง YouTube เองก็สามารถซื้อ ad นะคะ ad YouTube ได้เช่นเดียวกันกับ Facebook นะคะกับ TikTok เองกับ Instagram เองนะคะเช่นเดียวกัน ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับช่องทางการจัดจำหน่าย Social Media นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ช่องทางการจัดจำหน่ายช่องทาง e-marketplace นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันกับการสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์นะคะผ่าน e-marketplace กันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ